สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ มาครับพี่น้อง <coughs> อุ้ย ซุปเทา ซุปเทา
ซุปอะไร
อืม
โอ้ มักเผิงเนาะ ลุกแล้วเนี่ย
<laughs>
แกงโคนอยู่เด่น หุงใส่บุฟเฟ่
มันไม่หื้ออะไร ใกล้ละครนะเนาะ
ข้าวเนี่ยมันมีข้าว ย่ำคน โอ้ย
เป็นเห็นเขาซุปแล้วอีกชนิดนึงมันเป็นน้ำสีขาว
จากข้าวอ่อน
เขาเดือดกะทิบ่
ๆ เพิ่มซุปเท่าเรากะทิ
ข้าวอ่อน มันมีแกง
มันเป็นน้ำสีขาวต่างหากเอ้ย
มันคนละพันธุ์
มีคนไม่เกิด มันน่ากลัว
กินอาหารของดินสักคืออยู่
ข้าวคือว่ากินประมาณนี้
ไง
มาครับพี่น้อง
แล้วเขาไม่แซ่บ
มื้อค่ำด้วยกันนะฮะ
ปกติเขากินข้าวก็กินอย่างนี้แหละ เรากินอยู่
นี่เป็นแกงหน่อไม้นะครับพี่น้อง
ปลาทูเนาะ ซื้อหอยพุ่นเด้อ
คืออยากกินก็ปลาทูแล้วกันป่นถ้ากินได้หอนอื่นน่ะ
ยินบอก ซื้อหวยผู้โยนไว้อยู่กลางนี่เบิ่งเขามันมีได้เยอะอยู่แล้วเนาะ
เออ
นี่คือเดี๋ยวมีเห็นบอกโฆษณาตะกี้นะ โฆษณาว่า
กินตัวตุกินนั่นบอก เขาฮอดมีเบิด
เออ เขาเงินไง กินกับตำ
คุ้มก็ดอค่ะ
มันเย็นแล้ว ไม่ต้องเอาไปอบใหม่
ไม่ได้ป่น
โอ้ ถ้วยนี้ไม่มีใครอยากเลยนะ FC ทุกท่าน นี่
ถ้าก็มีเยอะกว่าปุ๋ย
อ๋อ ทุกท่าน
เจ้าเคยกิน น่ารัก
พยายามข้าวเปื่อย คำดำมันกินก็มันกินได้
จะไปเอ็นเอาเลยสิ
โอ้ย
เอาไปน้ำไปลงดูดำน้ำลงไปกินข้าว
มันสกปรก
นั่นแหละมันกินไม่ได้
น้ำมันสกปรก
เขาก็พอเขาสมัยยังน้อยก็กินอยู่ น้ำตับมันก็สะ
กินคือมือนี่กินเครื่องเบียร์ดีกว่า
อันนี้ก็ลงไปดำกินได้เพื่อทั้งเติม
น้ำตับเย็นบอกนะ
น้ำอยู่ตู้ ปานน้ำอยู่ตู้เย็นสิ
กับข้าววันนี้อร่อยมากเลยนะครับ
กินตำหุ่งแม่อ้อเนาะ เผ็ดๆ แล้วกะ
ก็เหลือมันสกปรกตั้งแต่เจ้าเอาตีนจุ่มลงแล้วดำลงไปกินแล้ว
ระยะขน้ำตับมันอยู่ลึก
มันอยู่ลึกมันก็เปื้อนขี้ดินคือเก่า
นี่นะ ดูกันเลย เอาก็ยังได้ปลาค่ออยู่เนาะ
ได้ปลาค่อแล้วปลามันมีใจ
จะมีอันนี้
มันฝนมาบ่นะ
มื้ออื่นมาไหน
บ่ มันมายามน้ำหลายนะบ่
ออกมาแม่
อีสานกินคือ ปีมคำนี่เป็นฝั่งรถมันบอน มันไหลกินมาน้อย ปับปับ
น่ะ
น่ะ เอามาไหมน่ะ สู้รถแกงหน่อไม้น่ะ เอาเพิ่มนี่แล้วดอก
อุ๊ย กระโดด เข้าจนตกจะสอน
แกเอาไปกินจะดัก
อะไร
เก็บอยู่เลย
มันเย็น
เนื้อทั้งหมด
ตัวน้อยแซ่บกว่า
มันคือเอาที่ตัวหน่วยหันตัวละ 10 บาท ตัวละ
ถาดละ 10 บาท
ในห้าตัว บ่
ห้าเทื่อสาม
จื่อไว้มัน แกงหน่อไม้ซ้ำนี่น่ะ ปลาแดกสองช้อน อ้อ
มันไม่ได้สูตรตายตัว แกงหน่อไม้น่ะ บางเทื่อเขามีเสื้อผักเสื้อหญ้า มีเสื้ออันนั้นอันนี้มันก็ นี่แม่เขาไปส่งกาแฟนะ ยังเอาไปหาสูตรตายตัว
จักละเฮ้ย กาแฟก็เห็น บ่ได้กินก็น้ำก็มีคือเดียว ข้าวกินก็มีคือเดียว
เขากินน้ำสองเอิ๊ก กินแซ่บ
มันมีหวานน้อย หวานมาก หวานมากมากเลยก็มีหวาน
บางคนน่ะซื้อจนท้องเลยเต็มจอก แฮงมีตายตัวไอ้กาแฟแฮง
อันนั้นน่ะมันไม่ได้ถึงกาแฟ
แหน่ ก็ว่ามันแล้วเนาะ
มันกินน้ำ
พวกส่งกาแฟน้ำลายเขากินอิ่ม
ก็นั่นล่ะว่าสูตรกาแฟตายตัวมันคือซื้อน้ำมีซ้ำเดียว
นี่ที่เขาส่งขายเธอน่ะแม่
บางเทื่อบางคนมันจองนึงน้ำอยู่ถึงจอก
เอาของเรื่องกาแฟเขากินน้ำ
บางสูตรกาแฟตายตัว
มันติดเลย ถ้ามันกินกาแฟมันก็จะเอื้อน
ถ้าสมมติมื้อนี้แม่ลืมซื้อกาแฟใส่ไปเอง
มันก็ทาจนได้กินกาแฟมา
ลืมไปพ่อแม่เราไปซื้อ
ก็ไปซื้อเองเลย มันเพิ่นลืมไม่เอามาขาย
กันย่ากินกาแฟแล้วเรือสำบาย
แต่ร้านค้าไม่เอามาขายด้วยจ้ะ
ขาย
มีเขาไม่เอามาแล้วมันหมดอยู่
กันย่ากินกาแฟแล้วก็มันจะกินก็กิน
บ่มี มันเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วกาแฟซุมื้อ
เห็นเขาไม่ได้มาขายกาแฟนะ บ้านเฮานะ ไปไม่เป็น
แม่เอาคำนี้คำหนึ่ง
โอ้ ใส่เสื้อสีน้ำเงินเลยนะ FC ในวันนี้
โอ้ คุยแซ่บแกงหน่อไม้เลยนะ
เจ้าคือเห็นหูมาตอนเดียวไม่บอก
มาจากกันยังดีอยู่ได้
มันมีแค่ในมือทัก เยทองมันยังย้างมือใด
ไม่ได้ทองเราโพสต์ทุ่มหนึ่งก็ยังย้างมือได้อยู่ มืด
บ้านเฮาย้างไปย้างไป มันแจ้งไปแจ้งไปอยู่ในตัวเอง เออ เอ็นที่เรียกนะ
มันมีแจ้งเลย ความหนาวมันควรมืดแล้วก็มืดขึ้นนะ
เนาะนะ
ความเย็นๆ เนี่ย
แต่แกงหน่อไม้น่ะ ซื้อผักเน่าน่ะแซ่บที่สุด
กินหน่อไม้ไผ่นี่คือ
เบะไปเอาหน่อไม้ไผ่เบะ โอ้โห แต่มันเหลือง ทอดมาต้ม
เบ็ดกินกับเพิ่น
เบ็ดอะไรทุกครั้ง
ขนาดไม่ได้บีบเปิดเขาก็ยังก็กัดเนาะ
อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ
ก็นั่นแล้วยัง
เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ไม้มันเบะนะมันแล้วแล้ว